ไม่ได้แม่เอาเื่องก่อนเอาเลื่อก่อนเอาเลื่อก่อนมาเอาเลือกาเื่ก่อนงานนี้เอาลานนี่ได้ไม่ได้หรอกพี่ได้เดี๋ยวมดั๋ยวได้หมดเลยครอบครัวเาอมาิเตอร์มาข้างหน้ามาลูกไหมตี๋เติ๋ไปข้างหน้าจรางสร์ทเลยนะ เอาอะครับมาล้อู้อออนั่นเลยนันเลกดื่มฟ้าใสยนไม่บายหน่อยไม่บาย่าได้หนะออกออกปีกปีกก่อนปีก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 สาค้าง โน่นดูสิเขากรบนุ๊กอันเท้าออกรบต่ก่อนนะเขาขับไปจอดห้ยุ่งเงี้ย <ff> <rà>